สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ หาดบางแสนพาลูกชายมาเล่นน้ำบางแสนครับ ตอนนี้ก็กำลังงอแงนะครับอยากจะลงน้ำทะเลนะครับโอ้ คุณออโต้ครับใจเย็นๆก่อนครับคุณแม่เปลี่ยนชุดให้อยู่
ก็ใส่ต้องใส่
ไม่ไม่ไม่ต้องถอดครับไม่ถอดไม่ถอดใส่ชุดแล้วเล่นน้ำไงลูก
อ่ะ
ใส่ชุดเล่นน้ำไงครับ นี่แหละไม่ถอดหรอกลูกใส่ชุดนี้เล่นน้ำครับ
ใส่รองเท้าไหมพ่อไม่ต้องนะ
ไม่ต้อง
เราก็ไม่ต้องใส่เลยเหรอ
วันนี้เราอยู่บางแสนนะครับ คุณออโต้ครับไปไหนลูกไปไหน ไปไหน
ทะเลครับ
เล่นน้ำเหรอ เล่นน้ำเหรอลูกเล่นไหม ไปไหน เล่นน้ำ เล่นไหม ลงไหม ลงไหม
ว้าวว้าว
อ่ะดีใจก่อนดีใจก่อนดีใจไงดีใจก่อน ดีใจยังไงจะเล่นน้ำทะเลดีใจไง เย่เย่ก่อนเร็วเย่เย่ก่อน ไปไหน
ไปไหน
เอาหนูไปทำไมอ่ะไม่เอาหรอก ไม่เอาหนู ไปไหน มาทำอะไร มาทำอะไร ทะเล ทะเล ทะเลทะเลทะเล
หาอะไรป้าคะ ซ้าย
ทะเล ยิ้มก่อน สวัสดีครับ <laughs> บายบาย บายบาย บายบายครับ วันนี้ไปไหนวันนี้เรามาทำอะไร เรามาทำอะไรครับ มาทำอะไร โอ้จะถอดไม่ต้องถอดลูกไม่ต้องถอดลงเล่นได้เลย นู่นเห็นไหมเห็นน้ำไหม
ทันนะ
น้ำไหมโอ้โหน้ำทะเล ไปไหนบอกว่าก่อนจะไปไหนครับ เล่นน้ำเหรอ เล่นน้ำไหมครับ เล่นน้ำไหม เอาไป พาคุณออโต้มาเล่นน้ำทะเลนะครับ <laughs> ออโต้ครับออโต้
ถอด
โอ้โหน้ำใสมากเลยออโต้ เดี๋ยวระวังจมน้ำ เราถอดรองเท้าก่อน โอ้โหตรงนี้คือหาดบางแสนนะครับ หาดสวยตรงนี้เป็นเขตอะไรก็เรียกอะไรนะ ฟรีโซนเราต้องนั่งเล่นเหรอ ไม่มีเตียงผ้าใบนะตรงนี้ ไม่มีเตียงผ้าใบนะครับตรงนี้ นั่งเล่นนะครับ
ไม่เอาไม่เอา ไม่ลงนะ
โอ้โหน้ำใสมากเลย บางแสนน้ำใสมากเลยนะครับดูสิ คุณออโต้จะเล่นน้ำแล้วนะครับตอนนี้ น้ำมันลึกนะลูก เล่นแค่ตรงนี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ยเออ เอานั่งเลย นั่งลง น้ำใสมากเลย ว้าวคลื่นซัดคุณออโต้แล้ว ชอบไหมชอบไหมครับ ชอบไหม ชอบไหม เอา bye bye ทะเลก่อน bye bye ทะเลก่อน bye bye ทะเลก่อนเร็ว เร็วเร็ว bye bye ทะเลก่อน เร็ว bye bye ทะเล bye bye